สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมพามามาพบกับผู้ใหญ่อรุณบุษะ ประธาน กลุ่มปลาสลิดแดดเดียวนะครับของพื้นที่อำเภอเขาย้อยและ เป็นศูนย์เครือข่ายด้านการประมง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววรุณบุษะนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลบางเค็มค่ะ มีอาชีพเกษตรกรค่ะก็ ทำบ่อปลาเลี้ยงปลาสลิดแล้วก็ทำนาทำสวนมะพร้าวนะคะ บ่อนี้ที่เราขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็จะตากบ่อไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะหลังจากตากบ่อแล้ว หนึ่งเดือนเดือนครึ่งอะไรแบบนี้หญ้าก็จะขึ้นเวลาหญ้าขึ้นเราก็ตัดให้เป็นช่องๆให้หญ้ามันแห้ง หญ้าแห้งเนี่ยมันก็เป็นอาหารของปลาอีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้น้ำมีมีสีเป็นสีชาหญ้าแห้งเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ประมาณ ห้าสิบคู่นะคะในบ่อเนี้ย ไว้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งสองเดือนเราก็ดูว่าปลาเนี่ยมันติดดีหรือไม่ดีแล้วเราก็วิทย์ออกวิทย์เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกดูว่าปลาเนี่ยติดขนาดไหนแล้วเราปล่อยกลับลงไปประมาณแสนห้าส่วนที่เหลือถ้าปลาติดเยอะส่วนที่เหลือเราก็ขายให้กับสมาชิกไป คนอื่นไปที่เขาต้องการ แล้วเราก็เลี้ยงต่อขุนอาหารต่อโดยที่ว่าเดือนหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยเราไม่ต้องให้อาหารหรือให้อาหารสมทบก็คือลำเล็กน้อยซึ่งเราจะมีหญ้าที่เราฟันทิ้งไว้แล้วเนี่ย เป็นอาหารของเขาในการกินการ การกินเพื่อเอ่อให้ปลาโตเร็วช่วงระยะแรกโดยที่ว่าไม่ต้องลงทุนเราจะไปลงทุนมากก็ตอนที่เดือนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำปลาสลิดแดดเดียวนะคะเดิมเราเราก็เลี้ยงปลาสลิดแล้วเราก็กันปลาสลิดส่วนหนึ่งเอามาที่บ้านเพื่อมากิน ปลาสลิดมีรสชาติที่ดีนะคะ ก็เพื่อนบอกต่อว่าปลาสลิดเนี่ยดีเพราะเราไม่ใส่สารฟอร์มาลีนแล้วเราก็ได้ร่วมกับพัฒนาชุมชนนะคะในเรื่องของการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปปลาสลิดได้งบประมาณมาเป็นหมู่บ้านโครงการสัมมาอาชีพ อบรมให้กับสมาชิก จำนวนสิบห้าคน เวลาเราเอาปลามาจากที่บ่อจะเอามาแช่น้ำแข็งดองน้ำแข็งไว้ค่ะ ตัดหัวขอดเกล็ดนะคะแล้วก็เอาไส้ออกหัวกับไส้เราจะนำไป ดองเป็นน้ำหมักชีวภาพเราก็เอาลงมาล้างน้ำสองน้ำก็เอาปลามาชั่ง แปดโลนะคะ ผสมเกลือหกขีดเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็จะละลายแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาเรียงวันนี้กิน ให้มันเป็นชั้นๆ แล้วเราก็เอาน้ำแข็งโปะ อันนี้ค่ะ เพื่อรักษาคุณภาพของเนื้อปลาไว้ ดองไว้หนึ่งคืน รุ่งขึ้นเราก็เอาน้ำปลานั้นมาล้างน้ำให้สะอาดอีกสามน้ำ เราจะถึงทำการตากค่ะ ตากแดดเรียบร้อยแล้ว ทำเค็มเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นำมาเก็บมาแพ็คใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงละตัวละตัว ปลาตกไซส์แล้วก็ปลาที่ว่าห่างขาด เอ่อเราก็จะไม่ได้นำแพ็คขายเราจะเอาทำน้ำพริกปลาสลิด ในเรื่องของอนาคตนะคะดิฉันก็อยากจะมีการพัฒนานะคะในเรื่องของการใช้พลังงานนะคะในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะคะในเรื่องของการมา วิทน้ำเพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องของน้ำมันเพราะตอนนี้เราใช้ระบบของรถไถในเรื่องของการแปรรูปแปรรูปนั้นก็อยากจะ แปรรูปผลิตภัณฑ์ให้เพิ่มมากขึ้นจากที่ว่าตอนนี้เราทำปลาสลิดแดดเดียวนะคะก็เป็นปลาเค็มเราก็อยากจะทำเป็นลักษณะของปลาทอดเพื่อตอบรับโจทย์ของ ลูกค้าก็ฝากผู้สนใจนะคะที่ต้องการเลี้ยงปลาสลิดหรืออยากจะ สั่งซื้อปลาสลิดแดดเดียวปลาสลิดแปรรูปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง แปด นะคะก็เบอร์ผู้ใหญ่อรุณบุษะค่ะแล้วเราก็ยังมีเฟซบุ๊กนะคะ ชื่อ เฟซบุ๊ก ก็ปลาสลิดแดดเดียวบ้านบางเข็มค่ะ